สวัสดีครับงานเก้าโอเกยเกยเก็บความกงก มาเงาก้า
ค่ะโอ๊ตวันนี้เราไปไหนกันครับ
ไปฟัง บุ
ไปถ้ำอะไรนะ
ไปทำบางงานแล้วก็
โอ๊ตเห็นทะเลหรือยังลูก โอ๊ตเห็นทะเลหรือยังครับ
เห็นแล้ว
โอ้โห ทะเล
เรามาถึงแล้วนะครับ
แล้วเขาโอ๊ตจะพาแม่ไปดูอะไร
ตรงนี้คืออะไรลูก ตรงนี้คืออะไร ห้องครัวใช่ไหมห้องครัวมีอะไรบ้างนะเนี่ยอ๋อมีไมโครเวฟให้ แล้วก็มีอุปกรณ์นะนี่ให้ดูอ๋ออุปกรณ์เครื่องครัวค่ะทุกคน มีเครื่องครัวให้นี่ก็มีเตาแก๊สให้นะคะ แก้วค่ะ มีแก้ว มีกาแฟให้มีชงกาแฟเครื่องปิ้งขนมปังกาต้มน้ำร้อนทิชชู่ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องครัวจานชามนะคะ กระทะเขียง หม้อ ครบเลยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวนะคะจัดแบบสวยงามมากเลย ตู้เย็นมาดูตู้เย็นกัน มีน้ำนะคะโหกว้างขวางค่ะ ใครจะเอาอะไรมาแช่นะ เต็มที่เลย อันนี้คือข้างหลังนะคะ เปิดประตูออกไปได้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะข้างหลัง โต๊ะข้างหลังอีกอันนึง ห้องมันจะทะลุห้องนั้นออกมา ห้องนอนอีกห้องนะคะ แล้วก็มีที่ตากผ้าไปดูห้อง ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะมีสองห้องนะ อันนี้ห้องน้ำที่อยู่ข้างนอก อันนี้จะเป็นแบบสองห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่ มีห้องนอน ห้องนี้ก็ในแต่ละห้องก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้า ไปดูอีกห้องหนึ่งกันเลย อีกห้องหนึ่งก็จะมีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะ แบบเดียวกัน แล้วก็ มีเตียงค่ะ เตียงเหมือนกันขนาดเท่ากัน มีแอร์ มีครบค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ
ชมห้องเสร็จแล้วเด็กก็ไม่รอช้าค่ะ รีบเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำเลย วันนี้ให้คุณน้าพาเล่นนะคะ
ว่ายน้ำลึกไหม
ลึกสุดๆเลยลองดูไหมล่ะ โย่โย่หมอสุนิน
มื้อค่ำทางรีสอร์ทแถมหมูกระทะมา แล้วเราก็สั่งอาหารเพิ่มมาทานที่ห้องค่ะ ทานแล้วพักผ่อนกัน
เราไปกำปังงานกอง ไปกันเลยครับ
ก่อนไปถ้ำพญานครนะคะ เรามาแวะที่ร้านนี้เลยจ้า ใครชอบชายคองคาเฟ่น้องหมีรอต้อนรับด้วย
แวะมาทานกาแฟก่อนเดินขึ้นถ้ำค่ะ เดินชมวิวสักพักค่ะ แล้วไปต่อกันค่ะ ขับรถตรงไปอีกนิดเดียว ก็จะถึงทางเลี้ยวขวาเข้าวัดบางปูค่ะ แล้วก็จะเจอจุดชำระค่าบำรุงที่จอดรถค่ะ คันละ 20 บาท ส่วนค่าเข้าอุทยานมาชำระด้านในตรงทางขึ้นเลยค่ะ
เรามาจ่ายค่าบริการก่อนนะให้น้าจ่าย ผู้ใหญ่40เด็ก20 บาทค่ะค่าเรือ400มาลูกมา ค่าเรือ400 บาทท่องเที่ยววิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม อันนั้นทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นใครจะเดินใครประสงค์จะเดินก็ เดินไปตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าใครประสงค์จะนั่งเรือไปก็ จุดนี้นะคะจุดนี้เจ้าหน้าที่รอบริการอยู่ไปค่ะลงเรือกัน ได้เรือแล้วไปแล้ว
ครั้งที่สองแล้วโอ้ย
ครั้งที่สองที่หนูมา
อ่าเดินล้อไปนะเนี่ย ข้ามเขาอ่ะ โน้ล้อไปโน่น เออ
ให้อเล็กเดินไปเอง ไปตรงนู้นค่ะ เรือขับเรืออ้อมไปตรงนั้น โอ้นี่ค่ะถ้าใครจะเดินนะเดินขึ้นไปทางโน้นข้ามเขาไป ถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า หาดทรายขาวดีจังเลย นะคะแล้วเดี๋ยวเราเดิน พี่จับเทียบเลยสุดยอดเลย
โอ้ส่งถึงที่เลย
ตั้มอาณาพระ
อ๋อไปถ้ำพญานคร
เดิ
เด็กๆเดินเองได้ใช่ไหม
น เรานั่งเรือ มา เพื่อการเดินขึ้นตาม
อ๋อโอเค เขาเดินไหวไหม
ไม่ไหว
อ๋อเดินเองไหวด้วยเหรอ
อันนี้คือเด็กนั่งพักก่อนเตรียมตัวเดินขึ้นใช่ไหมลูก <laughs> บ่อพญานครต้นลั่นทม จุดชมวิว 410 เมตรถ้ำพญานคร 625 เมตรนะคะ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์825 เมตรค่ะ ค่ะ นี่นะคะเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ตามรอยเสด็จรัชกาลที่
ตั้มบานาน่ากองไกลๆก็นั่งเรือ
4 5 6 7และ 9 ค่ะ
ไป
อุทยานแห่งชาติ
ไปยัง
ไปแล้ว
เขา 300 ยอด โอเค ไปกันเลยจ้า
ถึงยังนะ
รอเด็กเลย
ถึงยังวะ ถึงยังวะ โอ้จะถึงแล้ว หิวจริง
ดูหายใจเหนื่อยดูเหนื่อยมากเลย
ก็เดินมาไกลไง
น้ำเตรียมรอแล้ว
ไปเดินไปหานะเดินเอง เขาเดินเองมาจากชายหาดเลยนะ ไกลอยู่นะ
โรคประจำตัวพิจารณาก่อนขึ้น
โอ้ยพิจารณาก่อนขึ้นนะ พิจารณาแล้วว่า ให้น้าแบก นี่นะคะมีป้ายเตือนบอกว่าท่านที่มีโรคประจำตัวโปรดพิจารณาก่อนขึ้นนะคะ
ทันไหมตัว
นี่ค่ะจากจุดนี้ถ้ำพญานคร 430 เมตร
พอโชคดีแล้ว
เด็กเลือกที่จะเดินเองนะคะ ดูสิได้กี่น้ำ ได้สักกี่น้ำ
เออ ฮึบเออนั่นแหละสุดยอด
ซากมันเหรอ
เอาไปฮึบต่อไหม เออฮึบ มันเสียงไม่ค่อยดังเลยวะ อ้าว
ขึ้นหลังอาก็ต้องใช้กระเป๋าแบกลูก
เอาไง
สรุป เด็กต้องแบก
คุณน้าแบกเด็กหนัก 20 กิโล ถึงจุดชมวิวพักก่อนค่ะ แล้วค่อยไปต่อ
เหนื่อยไหมโอ๊ต ทำเป็นลิ้นห้อย เอ้ย
ถึงปากทางเข้าถ้ำแล้วค่ะ ทางเดินก็จะ มืดนิดหน่อยค่ะ แวะพักเหนื่อยดูน้ำตกแห้งก่อนค่ะ ข้าวโอ๊ตล่วงหน้าไปแล้วแม่ตามไม่ทันเลย
ทุกคน แสงมันสวยมากเลย แสงแบบลงเยอะมาก นี่ตรงพระตำหนักนะคะตรงแสงนะ เนี่ยค่ะรอยจารึกลายพระหัตถ์ค่ะ รัชกาลที่3รัชกาลที่5รัชกาลที่7รัชกาลที่9นะคะ ดูเอานะทุกคนนี่ ตรงนี้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวพาเดินไปแล้วไปค่ะพี่โอ๊ตเดินไปค่ะ
ถ้ำหรือไม่ใช่ถ้ำ
ถ้ำครับลูก
ถ้ำมืดไหม
เดินดูทางด้วยลูกมันเป็นทางลงแล้ว หนูว่ามืดไหมล่ะที่หนูเดินมา มันก็จะมีใช่มันก็จะมีจุดมืดแล้วก็จุดสว่าง
มืด แค่เช้า ค่ำแก่เช้าก็มืดกองกอง ค่ำกองกองก็มืด
อ๋อตอนเช้าก็มืดตึ๊บอ๋อครับนะคะโอ๊ต นี่ข้างบนแสงมาจากข้างบนส่องลงมา ตรงพระที่นั่งนะคะเห็นไหมคะ สวยเลย พี่โอ๊ตมายืนตรงนี้หน่อยเดินมาลูก โอเค ยกมือสาธุหน่อยลูกนู่นทางนู้นหันหน้าไป สาธุ เขาโอ๊ตมาถึงแล้ว สวยไหมลูก
ก้างมอง ที่เก้าไหม
ข้างบนเหรอมีที่ให้นกเข้าลูกแต่คนไม่น่าจะเข้าได้
น้องข้าวโอ๊ตเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปท่ามกลางธรรมชาติ และดูเหมือนว่าน้องจะมีสมาธิเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วมาแวะสักการะอัฐิหลวงพ่อเงินก่อนกลับกันค่ะ ขากลับก็จะเป็นคุณอาค่ะ ที่ต้องแบกเด็ก 20 โลกลับด้วย
ก่อนยังไม่มี
กลับแล้วนะคะ อันนี้ครึ่งทางแล้ว
ถึงด้านล่างแล้วค่ะ เหนื่อยมาก
เย้ ถ้าปนานทองมีนางามไงหนึ่ง ขึ้นเรือกับดีกว่า
โอ้โหขึ้นเรือกลับรีสอร์ทสนุกไหมครับเนี่ย
สนุก
มาอีกไหม เอามา
มากันตังที่ของ หายปวดแข็งแรง มาตังที่ขาม
โอเค นั่งรอเรือลูก แข็งแรงเหมือนทหารหนูถึงจะมาใช่ไหม
กี่ปี ห่างอีกไหมอีกกี่ปีดี
บ๊ายบายถ้ำพระยานคร
บ๊ายบายตั้ม
ไปรออยู่นั่นเหรอเดี๋ยวพ่ออุ้ม รับโลเซ่อะ
จบทริปรู้สึกว่าพ่อจะสบายสุดเลย อุ้มแค่ตอนขึ้นเรือลงเรือ กลับไปพักผ่อนกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเย็นๆออกมาเล่นน้ำทะเลกัน ได้เวลาไปเอาจักรยานปั่นไปทะเลกันค่ะ
ตัวอะไร
ตัวปู
ตัวปู
นี่มันอยู่ในรูนี่มันอยู่ในรูนี่ มันช้าจังวะปูที่เนี่ย เนี่ยไม่เห็นวิ่งเร็วเลย
มันกำลังจะเข้านอนแล้ว
วิ่งโคตรเร็วเลย เอามือเกี่ยมยังไม่ไปเลย ขอเท้าก่อนไหม
KhoaOat จบทริปเขา300ยอดอย่างสนุกสนานและแข็งแรงขึ้นด้วย ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ
ฮะ
งามทางไงมั่ง
เอ้ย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 
จำกะ
เอ้ยเอ้ยทำอะไรวะน่ะ
ตรงนี้ลึกพอนะเลยเนี่ย
มังกะ